เรามาดูกันนะครับผมระหว่าง B 5000 B 5000กี่แรงไอ้เช่น9แรงอ่ะตอนนี้ B 6000กี่แรง เดี๋ยวเรามาดูครับแต่ยางตัวไอ้ B 6000นี่มันจะน้อยกว่าด้วยครับ น้อยกว่าไหมวะขอบเดียวกันขอบ14ใช่ไหม อ๋อ14ยางสเปคก็น่าจะเท่ากันนะครับแต่ว่าตัว B 6000นี่ยางน่าจะเป็นขอบ10ครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันไหนมันจะเหนือกว่ากันเอาหนึ่ง สองเอา เร่ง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  เร่งเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาไหมมาไหม เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ เร่งไอ้ชินเร่ง พอไอ้ชินมันมีล้อเดียววะ <laughs> โอเคนะครับบี ว้าวว้าวว้าว โอเคนะครับ ก็สู้บี6000ไม่ได้นะครับผม นักตัวอาจจะเยอะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับผม <laughs>